สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ เตรียมใบงานค่ะ เห็นหน้าตาใบงานหรือยัง ถ้าเห็นแล้วเตรียมดินสอค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกตัวเลขนะคะ มาฝึกเขียนตัวเลขกันนะคะ ตัวเลขที่เด็กๆเห็นอยู่ตัวเลขอะไรคะ เลขหนึ่ง วันนี้เลขหนึ่งเขียนง่ายมากๆเลยนะคะ เขียนง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขียนยังไงอ่ะ เริ่มที่แถวแรก เขียนซ้ำรอยคุณครูนะคะ เด็กๆสังเกตไหมว่าเลขหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งหมด สี่ช่องนะคะ มีทั้งหมดสี่ช่อง เด็กๆสังเกตไหมว่าเส้นเฉียงของเลขหนึ่งเนี่ย มันอยู่ได้แค่หนึ่งช่องตรงนี้นะคะ เด็กๆไม่ต้องเขียนลูกศรตามคุณครูนะ คุณครูเขียนให้สังเกตช่องเฉยๆนะ อ่ะโอเค เวลาที่เด็กๆจะเขียนนะ จุด ที่เส้นที่สองนะคะ อันนี้คือเส้นที่หนึ่ง อันนี้คือเส้นที่สองนะคะ จุดที่เส้นที่สองอ่ะจุด ขึ้นเส้นเฉียงแล้วก็ลงเส้น ตรงนะคะอ่ะอีกหนึ่งรอบ จุดขึ้นเส้นเฉียงแล้วก็ลงเส้นตรงอ่ะแถวสุดท้ายจุดขึ้นเส้นเฉียงลงเส้น ตรงอ่ามันง่ายมากๆเลย ทีนี้เวลาที่เด็กๆเขียนเองนะคะ เส้น ลงเส้นตรงหายไปเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆก็ ใส่รหัสนะคะอ่ะจุดขึ้นเส้นเฉียงลงเส้นตรงใช่ไหมมันหายไปก็วิ่ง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 แบบนี้ให้ถึงเส้นข้างล่างนะคะ อ่ะตัวต่อมาอ่ะจุดขึ้นเส้นเฉียงลงเส้นตรง ตัวสุดท้ายจุดขึ้นเส้นเฉียงลงเส้นตรง ยากไหมคะอ๋อไม่ยากไม่ยากเลยนะคะ ที่เหลือให้เด็กๆเขียนเอง คุณครูบอกแล้วทุกครั้งที่เด็กๆจะฝึกเขียนนะคะ ให้เด็กๆใส่รหัสแบบคุณครูนะคะ รหัสของเลขหนึ่งคืออะไรอ่ะจุดนะคะอ่ะจุดอ่ะดินสอจุดไว้นะคะ จุดที่เส้นที่สอง นะคะ จุดขึ้นเส้นเฉียงลงเส้นตรง ถ้าเด็กๆท่องตามคุณครูเด็กๆก็จะเขียนหนังสือได้ไว แล้วก็เขียนถูกหลักนะคะ ที่เหลือเขียนให้เสร็จเลยนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วระบายสีตัวอะไรคะอ่ะยีราฟ ยีราฟก็ระบายสีง่ายมากๆเลยนะคะ ขึ้นลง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 แบบนี้ แล้วก็ระบายตัวเลขหนึ่งนะคะ ระบายให้สวย เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะ ส่งการบ้านคุณครูด้วย เดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจงานของเด็กๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ